วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม g d s n d r e p s ที่สากันนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมพังนะครับก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับให้อันนี้ผมเปิดไปทำเซฟหนึ่งร้อยนะครับตัวเกมแพ้อยู่นะครับไม่ใช่ตัวเกมแถมนะก็ ไปทำภารกิจกรเลยสองตุ้มพอดีนะโทรศัพท์ผมพังนะครับมาทำตีก็ผู้สภานะนี่ภารกิจที่มีชื่อว่าอะคบที่สามสิบหกนะครับ ep well <last> นี้ <last> อ๋อไม่ใช่ EP พีสามแล้วครับสามสลงแล้วภารกิจคือว่าล็อกก t ตแมนแต่ขโมยเฮียเสินะเดอดทรูโอ้ยจะยินพี่จะยินเดอดทรูเดื t ดนะ No, nah, I seem to be on the need-to-know basis. Right, oh, no, like no, man. Men. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them Look to lie to man. us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more. We're not alone. Get off me, man. What's going on? Everything is going on. Don't you get it? There's a place yep. not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can.

ยังไงก็ต้องขออภัยติดของผู้คำอย่างนี่นะครับยิงให้ได้นะรยบดนะ คือการที่โคตรลับครับก็คือแอเรียานี้นะแอเรียหกสิบเนี่ยเลยเนี่ยก็ยิงไปนะแล้วถ้าไม่อยากได้ก็อย่าให้มันเห็นอีครั้นะอย่าใช่ไหอ่ารู้เรื่องนะพันแอเรีย ยากมาก้ลงมัเลยเนี่กลงไปเลยนะครับกรงเดย นี่ก็คือสถานที่ลึกลับนะระวังไม่ด้วยนะครับแอเดียนครับเกลกิจนี้ชื่อมากเจตแพ็กเกรียดแบบนี้ภเรกิจนี้มันใหญ่เออมีนี่กันนะ ยิงไม่โดนหลักจ้างนี่ใ่กันนี่นะหนัววหลายๆตายหมดเลยปืนสงครามแค่นี้จะจีบภารกิจนี้ก็ยากดินะครัไม่ใช่ว่าไม่ยาก จำคลิปอยู่สสยไปปุ๋เลยครับทุกคนเพิ่มเล็ดเพิ่มเกาะเกาเเกาะเกาะเกาะนำ้ำเกาะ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 ครับ สีเจเททูท <CJ> ัลนี่นะครับสีเจกุทล

He got big. What here? Oh, Red! Code Red! Intruder has penetrated the project. All military personnel to launch bay immediately. Yep. คิดอยู่ไปครับจังหวะนี้เด็าก <Okay. S 3> well. ็นฝากเราเหมือนกัต้องยาโกกันกอีกคเ็หลาไเล ยังต้องขอใครี่ผมพูดคำหยาบ 地图，然后它，好，没 Stash somewhere fast. Far out, have a nice trip, dude. Hey, wait a- ah, uh, was uh, it too much to ask to get a lift into town? the drone. the ้้อมมัเราไปคลิปดูสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย